เอา ดูต่อสิ ใครขับคันนี้นี่ พี่ชูอยู่ข้างนอก น่าจะเป็นพี่เพชรนะก็เห็นพี่เพชรจะมา โอ้พี่เพชรจะช่วยงานดีนะ ไปไปดูข้างบน เอาจาน ได้เอาหกล้อมาไหมนี่ หกล้อล่ะ
หกล้อหมดสิทธิ์ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เหรอ
ยิ่งเปิดทางใหม่ยิ่งหมดสิทธิ์เลย
อู้วานวิ่งอย่างตึงเลยวานนี่ โอ้โห จนมาผมต้องจอดจอดให้เขาวิ่งก่อนอ่ะมันวิ่งไม่ได้อ่ะ
วิ่งไม่ได้
อู้วิ่งขึ้นภูเขาเนาะแล้วก็ลง
ถ้ายางเก้าอ่ะได้อยู่
ใช่
ยางเก้าอ่ะสุดยอดเลย
อ่ะมาดูเขาเก็บงานเขาจะเคลียร์ดินแบบไหนนี่ ดินไม่พอนะไม่เสมอ
อ๋อถ้าจะทำให้มันพอ
ใช่ไหม
ถ้าจะทำให้มันพออ่ะมันพอ
อู้มันเคลียร์เยอะเลยนะเนี่ย
ฮะ
เคลียร์มันต้องเคลียร์เยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่
ดูอ่ะไอ้หลุมนี่อ่ะ หลุมนี้ก็ไม่เต็มก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะทางน้ำ
ทางน้ำไว้นี่แหละ
เออครับโอ้
แล้วเราก็ไปเกลี่ยแค่ตรงนั้นให้มันต่ำหน่อยเดียวก็แค่นั้นแหละ
อ๋อ เสร็จเนาะวันนี้เนาะ
ให้แต่มัน slope ลง
ครับ
เอ๊ะ
วันนี้น่าจะเสร็จนะวันนี้ คันนี้ก็อาจารย์ดิดนะ อู้รถแกสะอาดมากเลยนะรถอาจารย์ดิดเนี่ย ดูสิไม่มีรอยจาระบีไม่มีอะไรเลยเนี่ย ตูดไม่มีลายไม่มีเลยเลยอ่ะรถรถกี่ปีแล้วอาจารย์คันนี้ รถรถรถพี่ดิดกี่ปีแล้ว
ห้าปี
ห้าปีแล้วอู้ไม่มีตูดลายเลยอ่ะนะ
นี่ ก็ดูที่รอยสีใหม่พ่นเรื่อยเลย
ไหน <laughs> แม่แต่ว่าแกดูแลรถดีเนาะ
ดูแลรถดี
ขับฝีมือด้วยแล้วก็ขับมือเดียวด้วย โอ้ ทำงานฝีมือ สุดยอดละเอียดมากเลย อ่ะใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วครับโทหนึ่งเรา เดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนตั้งลำลงหน้างานใหม่นะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ลงงานหน้างานไหน ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงครับ ฝากติดตามไว้นะครับ ผมก็จะอยู่นี่แหละอยู่ช่วยที่โทหนึ่งเลยเอามันทะลุหน้าฝนไปเลย เกี่ยวข้าวนั่นแหละถึงกลับบ้าน <laughs> อ่ะว่ากันไปนะ อยู่กับอาจารย์ชาย วันนี้เอามะละกอมาให้ทีมงานอีกหรือเปล่าในวันนี้นี่ รถไม่ได้วิ่งก็เอา ของกินมาให้นะ ทีมงาน รักกัน เดี๋ยวเสร็จนี่จะพาอาจารย์ชูไปหาหวานเหก่อนนะ หากับข้าวแรง แล้วจะ ถ้า ถ้าเสร็จเร็วนะ อืม อ่ะชม ถมหลุมครับถมหลุม ทำยังไงก็ได้ให้มัน smooth น้ำไม่ขังนะ ตรงไหนสูงก็ทำ slope ลงมาตรงไหนต่ำก็ ต้องให้เกลี่ยให้มันสามารถน้ำไหลผ่านได้นะ อากาศดีครับอากาศดีวันนี้ไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีฝน พอดีพอดีครับวันนี้พอดีพอดี ขณะนั้นก็น้องเกมนะน้องเกมขับแทนพี่ชู เอาว่าพี่ชู เอาคันใหญ่ไปดึง slope ร้อยสี่สิบแขนไม่ถึงนะ ส่วนส้มลายก็ พี่สนอาจารย์สน ชมการทำงานนะ ดูว่าคันไหนจะคล่องกว่ากัน แต่ตอนนี้อาจารย์ดิด คล่องแล้วคล่องมากเลย <laughs> โอ้ระดับอาจารย์นะ ฝีมือของ ยอด อ่ะ โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวจะอัปเดตประมาณนี้ เดี๋ยวจะ เสร็จตอนเสร็จงาน เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ